วันนี้ก็มีชุด regulator ตัวเล็กนะครับ มานำเสนอครับ เป็นตัววัดแรงดัน นะครับ วัดแรงดันน้ำมันนะครับ แกะกล่องออกมาก็จะมีตัวข้อต่อนะครับ และก็ตัวเกจวัดแรงดันหรือแสดงผลการวัดแรงดันนั่นเองนะครับ ตัวข้อต่อนี้ก็คือจะมีสำหรับ สายอ่อนสองตัว สายแข็งสองตัว นี่ก็เป็นชุดสายอ่อนที่ทางร้านแถมไปให้เลยนะครับผมพร้อมติดตั้งครับผม ส่วนตัวนี้